พี่จึงมาร้องให้น้องได้เรียน
ได้อ่านได้เขียนได้มีวิชาติดตัวต่อไป
ช่วยแต่งเติมฝัน ของน้องที่แสนยิ่งใหญ่
ไปสู่จุดหมายตามใจที่เธอต้องการ
เสียงเพลงจากอาจารย์จุมพลทองตันหรือว่าโกไข่นะครับกับบทเพลงที่เป็นเพลงเอกในในคอนเสิร์ตที่ร้องให้น้องได้เรียน
ค่ะ ค่ะ
ที่จะเกิดขึ้นในวันที่เท่าไหร่นะ
สิบห้ากันยา
สิบห้ากันยายนนะครับก็นับจากนี้ไปก็เริ่มไม่กี่วันแล้ว
อืม
ตอนที่ยังไม่มีบัตรคอนเสิร์ตดังกล่าวที่เป็นคอนเสิร์ตใหญ่นะครับมีนักร้องมากมายมารวมในคอนเสิร์ตนี้
ค่ะ
แล้วก็มีหลากหลายรูปแบบหลากหลายแนวเพลง และเป็นคอนเสิร์ตที่ว่านอกเหนือจากท่านผู้ชมเข้าไปชมแล้วได้ความสุขแล้วนี่ครับยังจะได้บุญกุศลเพราะว่ารายได้ทั้งหมดนะครับเขาจะยกให้เป็น กองทุน
ห้องสภาการศึกษาค่ะ
สภาการศึกษาจังหวัดภูเก็ตนะครับ บัตรมีจำหน่ายหลายที่ครับไม่ว่าจะเป็นที่ตรงไหนก็แล้วแต่แต่ที่ ideatv แปด ก็มีจำหน่ายด้วยท่านสามารถโทรมาได้ที่หมายเลขศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง สอง
เก้าสองหนึ่ง
เก้า สอง หนึ่งครับมุ่นมาได้มามาซื้อบัตรได้บัตรราคาห้าร้อยบาท หนึ่งพัน ได้ไหมห้าร้อย
ค่ะ
หนึ่งพัน แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย
ค่ะ
ตันแล้วแต่นะครับบุญกุศลได้ความสุขได้บุญกุศลเพื่อการศึกษาเพื่อโอกาสอนาคตของลูกหลานพวกเราชาวภูเก็ต
ค่ะ
กับคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่เป็นครั้งประวัติศาสตร์ก็ว่าได้นะครับคอนเสิร์ตใหญ่ขนาดนี้ เพื่อให้เกิดสภาการศึกษาในจังหวัดภูเก็ตขึ้นมาเพื่ออนาคตดีๆของลูกหลานของพี่น้องครับ อ่ะ
วันนี้
ติดต่ออาจารย์บรรทุนตองตันก็ได้อัยการบรรทุนตองตันก็ได้โกไข่ก็ได้ติดต่อน้องยุ้ยก็ได้ครับถ้าน้องยุ้ยเตียบัตร ที่น้องยุ้ยบัตรไม่มีน้องยุ้ยจะมาเอาเตียท่านี้ไปค่ายตันได้
ค่ะ
นะครับอืมก็ว่ากันไป
อ่ะทีนี้วันนี้แรงใจ
แรง
แรงใจใบใช้
แรงตายบ่ายใจอืมแรงตายบ่ายใจวันนี้คำว่า อิ่วส้อม อิ่วส้อม
แปลว่า
ส้ม
ส้มก้นเหรอส้มก้นเหรอ
อืม ส้มคนส้มเกาหลีนะนั่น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 อิ่วส้อมส้ม
อ๋อ
เอ่อส้มนี่ไม่รู้จริงๆแล้วนะเราก็ไม่ไม่เข้าใจว่า ว่าแต่ว่าในประวัติในประวัติของสมุนไพรนี่
ค่ะ
ส้มนี่น่าจะเป็นเป็นพืชที่เกิดขึ้นในเกาหลีหรือว่าในจีน แต่ว่าก็เกาหลีกับจีนมันติดกันนี่นะ
อืม
เกาหลีกับจีนติดกันน่าจะเป็น ต่างเกาหลีต่างจีนแหละแต่ว่าส้มนี่มีมานานแล้ว มันมีก็มีกันมาเกิดคือเขาเรียกอะไร เป็นคู่แข่งกันกับเอ็ดลินจือ
อืม
เอ็ดลินจือนี่เขาให้ฉายาราชาแห่งสมุนไพร
อ๋อ
ส้มนี่เขาให้ฉายาอะไรจำไม่ได้แล้วแต่ว่า
เอา
เอ่ออะไรแล้ว อะไรสมุนไพรแล้วมันส้มเนี่ยกินแล้วมันปรับสมดุล
โชมันนะ
ครับปรับสมดุลของร่างกายมันมันน้องยุ้ยปะเนี่ยน้องยุ้ยนี่ควรจะกิน
เดี๋ยวเอ็ดลินจือ กินโรม
กินส้มด้วยกินและลิ้นจือด้วย โดยเฉพาะคนคนที่ว่าอยากอยากอยากหน้าตึงตึง
โอ้ตายละ กินโรมเหรอ
กินส้ม
เอาแคบเลยไม่ใช่แตงโรมนะ
เป็น ไม่ใช่
อ๋อ
แซงส้มมันกินแล้วตับแกงนะครับ
อ๋อไม่ใช่แสงโสม
เดี๋ยวถ้ากินถ้าถ้ากินแซงส้มในปรึกษาวนาโอ๊ตได้ <laughs> วนาโอ๊ตเราไม่กินแซงส้มครับไม่กินกับแซงส้ม
เพราะว่า
ไม่กินแต่ถ้าวนาโอ๊ตต้องกินเฉียงจุน
ไม่ใช่ทำที่มาดีเกลียว
เฉียงจุนเออแล้วการตึงกับแกมนี่ไม่สนใจ
อ๋อเพราะว่า
ไม่ กับแกมไม่ต้องดีครับไม่ไม่ต้องโผกกระยางไกไร
กินอะไรล่ะ
โลกาเปียกจุ่ม
มันกินกันได้เหรอพี่หนุ่ย
โอ้แล้วคนบ้านบ้านเด้เลยว่ากันไป
เป็น
แต่ทางที่ทางนั้นก็อยากกินไม่ดีครับกินมันเป็นข้องอบายมุข <coughs> มันเป็นแอลกอฮอล์ตับแข็งคือส้มเนี่ย
ค่ะ กินในมันพอกันกระไส้ได้ไหม
อ่ะแต่บางคนก็กินเป็นกระไส้กินก่อนกินข้าววันเย็น
เอ็นบางคนก็กินเป็นกระไส้
เอ่อเขากินส้มเนี่ย
กระไส้อยู่ตามกวด คนกินข้าวกินพอเป็นกระไส้ตามกวด
กินกระไส้ก็กินที่จอกนี่จอกชานี่กินปากกระไส้ไอ้นี่กินกันเล่นหมึกขึงขวดมันนี่ไม่ใช่กระไส้นะประเด็น
ค่ะ
นะส้มนี่ส้มสำคัญนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเขาว่าโรคบางชนิดนะโรคแต่ว่าต้องกินส้มต้องต้องปรึกษาแพทย์ก่อนโดยเฉพาะแพทย์แพทย์แผนจีนนั้นต้องปรึกษา สมุนไพรนี่กินแล้วมันเกิดความเย็นมันมีหยินกับหยางนะแต่ว่าการรักษามันมีหยินกับหยาง ให้หลินจื้อนี่กินเข้าไปแล้วมันจะเกิดความสมดุลคือเกิดอาการเย็นหยินกับหยางปรับสมดุลได้แต่ส้มนี่กินเข้าไปมันร้อน
อ่ะ
กินไปร้อน คนกินส้มนี่นะ ความกระชับกระเชงความชุ่มฉ่ำนี่ จะเกิดขึ้นแต่ว่านั้นนะมันมันไปกระตุ้นนะ
จริงโง่จริง แล้วมันร้อนเลยล่ะ
มันมันทำให้เรามีอาการกระ
ก็ได้เรียกว่าต้องกินกู
กินคูใช่บางคนก็กินกินกินคูกันซึ่งมันมีหญ้าบางชนิดแต่เขาเขาสกัดเขาสกัดเย็นนะไม่ใช่สกัดร้อนนะสกัดเย็นคือต่างส้มต่างไอ้หลินจือนี่ก็ผสมกัน
มันจะได้ดีอ่ะ ค่ะ
แล้วก็มาผสมสมุนไพรไทยกระชายดำมั่งอะไรมั่งปนกันไป มันเป็นยาที่ว่าไปให้พละกำลังของท่านชายทั้งหลายก็มี
อืม
อ่าซึ่งทีนี้ก็ แต่ว่าบางชนิด บางโรคบางชนิดเช่นมาโรคมะเร็งบางชนิดนี่
กินลูกนาว
กินกินกินส้มเข้าไปแล้วนี่มันจะทำให้ไปไปเพิ่ม ไปเพิ่มแรงให้กับโรคครับ
อ๋อมันร้อนจะไหมร้อนจะไหม
เป็นข้อหวานนะอันนี้เราก็ไม่มีความรู้นะครับถ้าใครมีความรู้ถ้าวันนี้จะมาคุยก็ได้ติดต่อมานะครับ
ค่ะ
ติดต่อมาที่เบอร์นี้ครับศูนย์เจ็ดหกสองหนึ่งสองเก้าสองหนึ่งกับติดต่อติดต่อว่าน้าออฟมาก็ได้มานั่งคุยเรื่องสมุนไพรจีนสักที
ค่ะ
นะครับได้ความรู้กับชาวบ้านคดีเหมือนกันครับอืม
ทีนี้เบรกกันสักแป๊บดีกว่าแต่เดี๋ยวกลับมาในช่วงคุยกับผู้นำ
เอา เบรกก่อนครับครับ